ปีนี้แซ่บแน่นอน กาละแม เตรียมหวนคืนจอช่องสาม ปีหกห้า คือบทเรียน หลังล้างลาจากหน้าจอไปนานกาละแมพัชรศรี พิธีกรคนดัง โพสต์ส่งท้ายปีเสือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า ปีนี้คือการเติบโตเรียนรู้ ได้บทเรียน ได้อิสรภาพในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ได้รับความรักจากคนรอบตัว ที่ยังไงเขาก็ยังไม่หนีหายไปไหน ได้มีสติปัญญา มีหัวใจ ปีหน้ามีสิ่งใหม่รอให้ลุย และสนุกอีกเพียบ อะไรที่เป็นอดีตให้ผ่านไป เก็บไว้แต่สิ่งดีๆ ขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา เพราะมันทำให้เราได้มีประสบการณ์ แข็งแกร่งมากขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้น ปีหน้าขอให้ทุกคนทำเต็มที่ สนุกไปกับมัน เริ่มใหม่ทำใหม่ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา Hashtag Merry the Moment Hashtag New Year ก่อนจะโพสต์ข้อคิด ข้อปฏิบัติที่ตั้งใจไว้ สิบ ข้อรับปีใหม่ ปีกระต่าย สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า ตื่นมาเช้านี้ สอง มกราคม อยากส่งความรู้สึกดีๆ ความปรารถนาดี ความรักจากหัวใจ แด่ทุกๆคน แม่รู้สึกเลยว่า ปีนี้จะเป็นปีที่ดีของเรา แม่ชอบเวลาที่เราได้นั่งนิ่ง อยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเอง แล้วเราจะได้ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ขอบคุณทุกกำลังใจ ความรักแรงเชียร์ ทุกอย่างที่แม่ทำ ปีนี้บอกเลยว่าแซ่บแน่นอน เจอกันหน้าจอช่องสาม และธุรกิจใหม่เร็วๆนี้ค่ะ โดยมีคนบันเทิงร่วมสวัสดีปีใหม่กันรัวๆ โดยมดดำคชาภาพิธีกรดัง ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ปีนี้คุณนายต้องรีเซ็ต รอดูความสำเร็จของคุณนาย โคตรรักเลยเป็นต้น ขอขอบคุณ ไอ จี คุณกาละแมพัชรศรี และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ